แสบขาเหรอตรงไหน เฮ้ย นิ้วโป้งเหรอ เหนื่อยมาก
กินไอติมโค้ก
เรากำลังไปหาลูกหาบครับ ตอนนี้ไปลงทะเบียนลูกหาบก่อนเพื่อจะขนกระเป๋าขึ้นไป ว่าจะเอาให้ลูกหาบขนคนนี้ขึ้นไปด้วย ได้ไหม <laughs>
เราจะไปไหนกัน
เอามาช่างหน่อย กิโลเนี่ย16 ครึ่ง
โอ้เท่ากระเป๋าเลย
จริงเหรอ สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับผมนะเป็นด้านล่างเนาะ
ใช
ก็คือเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับก็คือเมื่อกี้เรามาถึงช่วงประมาณ
่
6:30 นเมื่อกี้เราก็ไปลงทะเบียนนะแล้วก็จัดการเรื่องสัมภาระให้ลูกหาบเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาอะไรรองท้องก่อนที่จะเดินขึ้นภูกระดึงกันสู้ไหมวันนี้ลูก สู้ไหม
ไม่สู้แบบหงอยๆอ่ะ
ไหวไหม <laughs> อันไหนขอแบบพลังหน่อยขอพลังหน่อยจะเดินขึ้นแล้วสู้ไหมครับ
ชิวครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะทุกคนครับรอติดตามมาตินด้วยนะครับว่าจะเดินได้ กี่กิโล
กี่กิโล
<laughs> โอเคไปครับ
บายบาย
ตอนนี้เรา reset ใหม่นะครับเริ่มที่จุด0 กิโล
นี่ไอติมก็เดินเอง
จุดพักแรกของเรานะครับเราจะ ไปพักกันที่ซัมแฮกนะครับตอนนี้เวลาประมาณ 7:55 น.ดูซิว่า เราจะใช้เวลากันกี่นาที เพื่อเดินขึ้นไปซัมแฮกนะครับโอเคครับไปแล้วคนนู้น
เต็มหน้าเลย
ไหนหันหน้ามายิ้มดิ เอ๊ะ
ทุกคน คือตอนนี้ อาตินเดินเร็วมาก ผมก็ต้องพยายามบอกว่าให้เดินให้ช้าลงหน่อยเพราะว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุแล้วก็กลัวว่าเขาเดินเร็วเนี่ย จะเหนื่อยเกินไปแล้วก็จะ ลำบากเราต้องมาแบกตอนหลัง <laughs> ตอนนี้อาตินสภาพเป็นไงบ้างครับบอกทุกคนหน่อยเร็ว เนี่ย เหงื่อออก เหนื่อยไหม
รองเท้า
รองเท้าเปื้อนด้วยโอ้โหไปลุยมาใช่ไหม อย่างนี้แหละการผจญภัยมันก็ต้องมีอย่างนี้บ้างนะ
เมื่อกี้ลง
ล้มด้วยเหรอ เพราะว่าอะไรนะทำไมถึงล้มนะครับลื่น พื้นมันลื่นนิดนึงใช่ไหม เส้นทางก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเนาะ มันเหมือนฝนมันตกมาแล้วพื้นมันลื่นๆนะ ทุกคน ตอนนี้ 8:45 ครับ เรา มาถึงซัมแฮกกันแล้วอ่ะเดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อยอ่ะทุกคนมองกล้อง เร็วซัมแฮก 1 2 3 เย้ เป็นไงครับอาการเป็นไงตอนนี้
แสบขา
แสบขาเหรอตรงไหน เฮ้ย
โป้
นิ้วโป้งเหรอแสบตรงนิ้วโป้ง
ฝั่งนี้ยังเดียว
ฝั่งนี้อย่างเดียวเป็นเพราะอะไรเอ่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
หรอเดี๋ยวเรานั่งพักกันแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อนะบอกทุกคนหน่อยตอนนี้ตินเป็นไงบ้างสภาพเป็นไงครับ เหนื่อยมาก
กินไอติมโค้ก
มาพักกินไอติมกันครับป๊าป๊ากินไอติมไปเลย ข้างบนนี่ป๊าป๊ากินไอติมไผ่ทองเลยนะ ไผ่ทองภูกระดึงนะครับอันเนี้ย ชิมไหม ชิมไผ่ทองภูกระดึงนะ อ๋อ สดชื่น ไหวไหมเนี่ย เราเดินต่อไหวไหม เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน นะถ้าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวป๊าป๊า แบกโอเคไหมครับ โอ้ แตงโมซัมแฮกรสชาติเป็นไงบอกทุกคนหน่อย
จืด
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 เมื่อกี้ลูกกินหวานหวานไปไง
เฮ้ยอ๋อเมื่อกี้กินไอติมไปแม่ค้ายิ้มแห้งเลยลูกบอกจืด เค็มเลย รอเลย โอ้เป่าในปากเป่าในปาก
โอ้โหอุ้ย
พอ เมื่อกี้เราเริ่มเดินทางคือตรงนี้ที่ทำการอุทยานใช่ไหม เราเดินผ่านปางกกข้ามาแล้ว แล้วเรามาอยู่ตรงนี้จุดที่2ซัมแฮก
เพราะเราอยู่ด่านสองแล้วเหรอ
ใช่ จุดที่2เห็นไหม เดี๋ยวเราต้องผ่านอีกอะไรเนี่ย จุดที่3ซัมบอนซัมกอกซัมกกกอก แล้วก็ข้างบนนี้อันนี้คือหลังแป ตอนนี้ 9:35 น.นะครับ เราออกจาก ซัมแฮกครับ เดินต่อครับไปซัมถัดไปครับ คือตรงซัมแฮกเนี่ยเราก็เมื่อกี้ก็แวะกินข้าว กินไอติม กินขนมกันไปแล้ว พักเอาแรงไปแล้วนะครับ ถ้าใครมาก็แนะนำว่าที่ซัมแฮกก็ เป็นจุดที่ มีเรื่องของห้องน้ำมีร้านขายของอะร้านของกินเต็มไปหมดนะ ก็มาพักได้ ทุกคนครับ ออกจากซัมแฮกได้ไม่ถึง10 เมตรครับ ดูครับข้างหลังนี่ เอาละครับ อันนี้เขาเจ็บเท้าใช่ไหม
ใช่
เจ็บตรงไหนนะ
นิ้วโป้ง
เจ็บนิ้วโป้งนิดนึงใช่ไหม โอเค เจ็บนิดนึงทนได้ไหม
เจ็บ ต้องเดินกระเพก
ต้องเดินกระเพกเลยเหรอ โอเค ให้ป้าแบกไปถึงไหนเนี่ย
แบกถึง ซัมแฮก
ซั
ถัดไป
มแฮกถัดไปซัมถัดไป ไม่ใช่ซัมแฮกถัดไป
ทำถัดไป
โอเคนะซัมถัดไปแล้วเดี๋ยวจะเดินลงเดินเองใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวจะไปกินข้าวอีกแล้วก็เดินเดินเอง
ไม่กินข้าวแล้วเรากินไปแล้วไง อิ่มแล้ว
ไม่อิ่ม
ฮะยังไม่อิ่ม
กินน้อยเกินไป
กินน้อยเกินไปเหรอ ถึงว่าไม่มีแรงจังเลย 10:15 น.ซัมก่อสร้างครับทุกคน เอาเรื่องครับ ตอนนี้
อาตวงอยู่ไหน
แดดเริ่มร้อนแล้วด้วย 2 นิ้ว เย่สู้ไหม
อาตวงเดินไปเซอร์เวย์แล้ว
โอเคอาตวงเดินนำไปก่อนนะ ครับ ทุกคน 11 โมงตรง ซัมกกว่า เป็นไงสภาพตอนนี้เป็นไงบ้าง
ร้อนมาก
ร้อนมาก แต่ไหวไหม เฮ้ย ไม่ไหวเหรอ ทุกคน เราอาจจะต้องปิดคลิปภูกระดึงเท่านี้ วันนี้ที่จะต้องเดินลงแล้วครับ
ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไม่ได้ลง
อ้าวแล้วยังไหวไหมสรุป
เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาไปพรุ่งนี้เลย
เฮ้ย ไปไหนครับ
ไปอะไรเหยียบไม่
ผาเยี่ยมเมฆ
ผาเยี่ยมเมฆ
วันนี้เอาขึ้นไปหลังแปให้รอดก่อนไหม โอเค
ให้รอดก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยไป
ผาเยี่ยมเมฆ
ผาเยี่ยมเมฆ
โอเคน้ำมะพร้าวซัมกกว่ารสชาติเป็นไงครับ รีวิวหน่อย ชาติเป็นไง อ้าว
ไม่หรอก
ดูมันดิ
2 นิ้ว ไหวไหมเยี่ยม ไปลูกยังไหวอยู่ไหม
ร้อน
ร้อนเหรอครับ
เดี๋ยวขอพักก่อน
เดี๋ยวขอพักก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยลุยต่อนะ โอเคพักบนหลังกับปานะ โขดหินเยอะครับ ทุกคน เดินลำบากนิดนึง ทุกคนครับ 11:49 นาที ซัมกกโดน เหนื่อย เที่ยง 30 นาทีครับเราอยู่ที่ซัมแค่นี่แล้วนี่ก็ ข้าวเหนียวปิ้งครับไส้กล้วย เดี๋ยวนี้เรา พักกันนานหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกันไปหลังแปละ
ไปดูพรุ่งนี้ครับ
มีเป็นร้านอาหาร ที่ซัมแค่นะว่ามีคนพักเยอะเลยมุ่งหน้าสู่ หลังแปโอเค
ลองไปไม่ไกลไหม
ไกลครับอีก 1.3 กิโลครับ พอไหม ไปลุย
มา
ลุยกันเลย
ไม่รอม้าเลย เอ็นไม่รอหมาม้าเลย
จะถึงแล้วครับ
ใกล้แล้ว นิดเดียวเก่งมากลูก
นี่ไม่ต้องให้แบกเลยนะครับ
เก่ง
เดินเองจูงมือป๊าตลอด
เต้นเก่งมาก สุดยอดไปเลยอะน้องคนนี้
เรามาถึงแล้วครับ ข้างบน ยอด หลังแป อู้อาติน เป็นไงบ้าง เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยแต่ยังไหวไหม ไหวนะ คือตอนนี้ เวลา บ่ายโมง
52
52 นาทีครับเราเริ่มเดินคือตอนประมาณ 7:55 นาทีโอเคถึงแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนู้นนะ ป้ายตรงนู้นนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตผู้พิชิตภูกระดึงเย่เฮ้ย ตอนนี้เราออกจาก หลังแป กำลังมุ่งหน้าไปสู่ลานกลางเต็นท์ครับลานกลางเต็นท์วังกวาง อีกกิโลนะประมาณนะ
3 กิโล
สาม
อีกประมาณ3 กิโลตินจำได้เลยเหรอ
ถ้าไม่ไอตินไม่เดินนะ
จริงๆอาตินไม่ได้ร้องให้อุ้มนะป๊าป๊าอยากแบกเองเพราะว่าเมื่อกี้ ตอนเดินจากสำแค่ขึ้นมาหลังแปเนี่ยอาตินเดินเองแบบ
ทุกก้าว
ทุกก้าวเก่งมาก
มาถึงข้างบนมาถึงหลังแปเลย
ใช่แล้วคือมันเป็นเนินที่แบบ เอาตรงนะผู้ใหญ่ยังเหนื่อยเลยทุกคน
ใช่ทั้งเละทั้งชัน
อาตินเดินเองหมดเลย
ใช่
ก็เลยว่าอ่ะไหนๆเมื่อกี้เขาเดินเองแล้วตรงนี้เราก็ แบกให้หน่อยแล้วกันสัก3 โลแล้วกัน
โอ้สวยจัง
อะไรสวย ตรงนู้นน่ะเหรอโอ้โห มีเด็กถึงเวลานอนครับ ไม่ไหวแล้วครับ เลยเวลานอนมาแล้วครับตอนนี้ประมาณบ่าย 2ครับ
บ่ายสาม
บ่าย 3แล้วเหรอครับโอ้
เออ 3:03
3 โมงบ่าย 3 โมง 3 นาที
เลยเวลานอนมาสักคืน
ก็ตอนนี้ก็ อากาศก็ เย็นนะ ถ้าไม่โดนแดดเดินในร่มนี่โหลมพัดเย็นสบายเลยครับ ถึงว่า ไปเลยไปนิ่มๆเลย เป็นหน้าที่ป๊าป๊าครับที่ต้อง แบกไป ให้ถึงครับ เรามาลานกลางเต็นท์วังกวางแล้วครับ ติน bye bye หน่อยเร็ว
อืม
<laughs> มาถึงลูกตื่นพอดีใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้เราติดต่อแล้ว ติดต่อกับ ที่ทำการแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋ามาเอา ถุงนอนเนี่ยครับตรงนี้จะเป็น ที่รับถุงนอนเราเช่าถุงนอนกับแผ่นรองนอนแล้วก็หมอนไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะมารับตรงนี้แต่เดี๋ยวเราจะไปหาเต็นท์ของเราก่อน นะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเต็นท์ของเราอยู่ตรงไหน
สีน้ำเงิน
เต็นท์
สีน้ำเงินหมดเลยอะฝั่งนู้นอะ
ที่นี่ก็
นี่คือเต็นท์ของอาติน
โอเคเราจะนอนกันที่นี่ใช่ไหมคืนนี้ไหนขอดูข้างในหน่อยได้ไหมครับ ว้าว โอ้เต็นท์ใหญ่มากเลย โอ้โห นอนได้กี่คนเนี่ยเต็นท์เนี้ย
ไม่รู้อะ
นะ
6
6 คนเลยเหรอ โอเคข้าวครับทุกคนครับ
ตัวนี้หิว
ตัวไหนครับ ตัวนี้แหละครับ โอ้โห เด็กตัวนี้หิวนะครับ นี่ตามสั่งเลย
ลองจากโค้
อร่อย อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้ โค้กขวดใหญ่ เยอะมาก เยอะไป เวลาประมาณ 6:10 ครับ โอ้โห บรรยากาศ ดีมาก อากาศเย็นมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปหาขนมกินนะครับ มีเด็กอยากกินขนมครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ ค่อนข้างจะมืดแล้ว แสงไม่ค่อยมีครับ อากาศเย็นครับ บวกกับเมื่อกี้ทา Counterpain ที่ขาไปด้วย เย็นหนักไปกว่าเดิมอีก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันนี้ พอมีประมาณนึงครับ ไม่เยอะมากครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะคนเยอะครับ นี่เป็นร้านของฝาก โอ้โห ของที่ระลึกนะครับ โอเคครับทุกคนเตรียมเข้านอนแล้วคร
ตอนันี้ก็มืดแล้วนะครับ
บ ครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไป พานกแอ่น
ใช่ครับ เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานก
พานกแอ่น
แอ่น โอเค วันนี้เดี๋ยวอาตินขอตัวนอนก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย
วันนี้จบก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยต่อ
โอเค บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ